แม่บ้านรีวิวสวัสดีค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ
เราจะทำการย่างปลาทูก่อนนะคะเพื่อนๆถ้าใครซื้อแบบที่เขาทอดมาก็ไม่ต้องนำมาย่างเนาะแต่ว่าเราจะลดน้ำมันนั่นเองแล้วก็จะนำมาย่างในกระทะเทฟลอนเนาะ ฉีดน้ำมันสเปรย์ลงไปเล็กน้อยนะคะแล้วก็เลือกปลาทูที่มันไม่ค่อยเค็มนะคะจะดีต่อสุขภาพมากกว่าเนาะ เอาแค่พอมันเกรียมนิดหน่อยก็พอค่ะ ในส่วนของเส้นบุกนะคะวันนี้ใช้ยี่ห้อคอนยากินะคะ200 กรัม ก็จะทานได้สักประมาณ2ที่นะคะเส้นมันจะเล็กกว่า คลิปที่แล้วนะคลิปที่แล้วจะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งเส้นมันจะใหญ่แล้วก็วิธีทำนะคะก็เหมือนเดิมค่ะล้างน้ำให้สะอาดหลายๆน้ำแล้วก็นำไปต้มในน้ำเดือด5นาที สำหรับพลังงานนะคะตัวนี้200 กรัมอยู่ที่45กิโลแคลอรี่แล้วก็มีคาร์โบไฮเดรต11 กรัมนะคะ ตัวนี้ซื้อมาถุงนึงก็42 บาทเนาะ ในส่วนของน้ำยำนะคะเราจะใช้น้ำตาลทรายแดงครึ่งช้อนโต๊ะนะคะตามด้วยน้ำปลาอีกสัก1ช้อนโต๊ะแล้วก็วันนี้เราจะเพิ่มปลาร้าอีกสักนิดหน่อยเนาะ คือใครไม่ทานปลาร้าก็ไม่ต้องใส่นะคะเราใช้ไม่เยอะนะสักครึ่งช้อนโต๊ะค่ะเอาพอมีกลิ่นมีรสชาตินิดหน่อย แล้วก็จะเป็นพริกกระเทียมที่เราโขลกเตรียมไว้นะคะใครจะใช้เป็นพริกป่นก็ได้เหมือนกันเนาะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวนะคะใช้1ลูกนะคะ1ลูกใหญ่ๆนะคะ ก็บีบลงไปเลยค่ะถ้าใครชอบเปรี้ยวมากก็ใส่มากได้ตามต้องการเลย จากนั้นนะคะก็คนให้น้ำตาลเขาละลายนะคะแล้วค่อยชิมรสชาติดูเนาะ พอได้รสชาติที่ต้องการแล้วนะคะวันนี้เราจะใช้หมูสับนะคะที่รวนสุกแล้วนะคะ ใส่ลงไปด้วยน่าจะได้เน้นโปรตีนให้มากขึ้น แล้วก็มีหอมแดงซอยนะคะเป็นหอมไทยนะหอมหัวเล็กๆนะคะแล้วก็ มีตะไคร้อีก2ต้นค่ะหั่นเป็นซอยแบบฝอยๆเลยเนาะ มันจะทำให้ยำของเรามีกลิ่นที่หอมสมุนไพรมากขึ้นนะคะ แล้วก็ตามด้วยเนื้อปลาทูที่แกะเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เป็นเส้นบุกนะคะแนะนำให้ตัดให้มันสั้นก่อนเนาะมันจะได้ทานง่ายๆ แล้วก็วันนี้เราจะใส่เป็นมะเขือเทศราชินีค่ะ ถั่วฝักยาวหั่นเล็กๆแล้วก็ผักนะคะจะเป็นผักชีไทยแล้วก็ผักชีใบเลื่อยค่ะ ก็หั่นให้เล็กเหมือนกันค่ะ สำหรับผักชีลาวเราก็จะแบบเด็ดเป็นใบๆนะคะแล้วก็ตัดให้เขาสั้นลงอีกนิดนึง จากนั้นก็คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีค่ะในส่วนของเส้นบุกนะคะเขาจะไม่ค่อยดูดซึมพวกเครื่องปรุงนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ค่อยมีรสชาติคือก็ยังเป็นจืดๆเหมือนเดิมมันจะไม่เหมือนเส้นขนมจีนที่เขาจะดูดพวกเครื่องเข้าไปเนาะเพราะฉะนั้นขนมจีนมันก็ย่อมอร่อยกว่าอยู่แล้วนะคะเพราะว่ามันดูด ซึมพวกเครื่องปรุงต่างๆแต่ว่าตัวนี้นะคะจะเหมาะกับคนที่ลดน้ำหนักเพราะว่า กินแล้วมันอยู่ท้องนะคะ แล้วก็พลังงานไม่สูง ส่วนตัวรู้สึกว่ากินขนมจีนแล้วมันจะไม่ค่อยอยู่ท้องเนาะ แต่ว่าถึงมันจะอร่อยกว่าแต่มันไม่อยู่ท้องนั่นเอง ก่อนเสิร์ฟเราก็จะโรยด้วยเป็นถั่วลิสงคั่วนะคะ สักเล็กน้อย แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับยำขนมจีนเส้นบุกของเราสำหรับวันนี้ขอบคุณด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ